วันนี้เรามาแกงเห็ดนะคะ เห็ดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ
ปลาสด
จาก
ๆจากป่าโลตัส
อันนี้จากป่า
จากป่าโลตัส
หอมมากเลยนะคะ วันนี้เชฟบอกว่าเชฟไม่พร้อมที่จะให้เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าเชฟ
<laughs> ไม่เห็นหน้าเชฟนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อยู่นี่ได้กินเห็ดทุกวัน ของจากธรรมชาติ ใส่ไปแล้ว อันนี้ใบย่านาง
อันนั้นใส่เลย
ธรรมชาติข้างนอกเพิ่งนะ
ธรรมชาติมาก
น้อย
ค่ะ
เอาอัน
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดปวกน้อยนะน้องหนุ่ย
มาอึ โอเคโอเคอ่ะ
อันนี้ก็ เห็ดปวกน้อย ตามด้วยฟักทองที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> นะคะ โดยเชฟหนุ่ยนะคะ ใส่เลย มีอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราไม่ต้องเน้นอะไรมากนะคะ ปลาแดกเยอะๆกับผงชูรสหลายๆ
ถูกต้องจ้า
<laughs> ใส่หลายแสบหลาย โอเค ผักขิก ผักขา เดี๋ยวตอนจะสุกแล้วค่อยใส่ เพราะว่า มันจะได้หอมๆ ค่ะ เราต้องใส่ เดี๋ยวให้รอน้ำมันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูว่าตอนที่สุกแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะคะ รออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง <laughs> ให้บักอือมันเปียกก่อน บักอือมันเกิดโดน ตั้งแต่ เทอมที่แล้วนะคะ ไม่ได้เอามากินสักที มันก็เลยแข็งๆนิดนึง มันก็เลยเหนียวเราก็ต้องต้มนานหน่อยนะคะ เห็ดสังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นเห็ดปวกน้อยนะคะ <laughs> เห็ดปวกน้อยที่มันเกิดอยู่ตรงข้างๆโรงเรียนของเรานะคะ อยู่จอมโพน โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ตอนที่จะใกล้จะสุกนะคะ